เอาเจ้าปีโป้ละคน
เออ
เอ้ย
เดิมนะ เจอกับกาฟิลนะครับวันนี้
เต็มขาเลยตรงนี้ เอ้ย เอ้ยจูจับจูจะนี่ โดนเข้าให้ครับสองครับ
เอ้
อื้อหื
ยกินสองเอ้ย
เก็บไว้แน่นอน
สั้นที่ละบาทนี่สั้นที่ละ
อ
อืมสิ
ว่าใส่ละโต๊ะใส่ละมันเออ
สั้นที่ละ เอ้ยพูดนะเดิน
เฮ้อ
เดินซ้ายเดินซ้ายเลย
ปับโอ้
เอ้ย
ยดูนี่วะ เข้าเต็มคอเลยวะ
ออกไปเอิร์ธเออ
กินเรียบร้อยนะ
แกจะไปไหนรอด
โอ
ข้าจะพยายามมอง
้ ข้าไม่รอดแน่
แกไหมร้อยหนึ่ง
โตโต
อืมเอาอุ้ยได้เปรียบแล้วเว้ยพี่ผมกันเอ้าโอเคเว้ย
โอ้ยหมอนี่กันยืน
อืม เอาแลกกันขนาดได้เว้ย
ยืนยืนหมออย่างนี้ก่อน
เอาหมอใหญ่ต่อสามหนึ่ง
อืม เอาหมอไงต่อสามหนึ่งเอาโอ้
หมอใหญ่ต่อสามหนึ่ง
ออกครับลูกนี้
เดินตัวอื่นที่ล่ะ
โอ้ยคู่นี้มันแห้งเว้ย
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
เฮ้ยเฮ้ยได้สองได้นะ
กูจะบอกกีฬา
เฮ้ยพี่โปสุดยอดนี่มาดอกนี้เอ้ย
เออเออแล้วกันแล้วกันแหละ
ตอนนั้นไปหาที่
อ๋อพี่โปได้เลยพี่โปได้เลย
เดี๋ยวครับ ครูครับหมอใหญ่ต่อสามหนึ่งครับ
เออเออเอาเอาเอา
เอา ไป ไปให้สุด
อืมเอ
ไปให้สุด
อเอามุมเลยเว้ยดอกนี่
กินดิ
อืม
ใช่ละ
กิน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 
ไปให้สุด
ก่อนเอ้ย
ไปให้สุด แกไม่รอดแน่
ไปให้สุดแล้วสุดมัน
ไป
แทงเข้าไปดอกนี้ครับ เรียบร้อยเข้ายังไงครับ
ทรมานเหงื่อ
กินสองเด้งกินสองเด้ง
แลกออกโอ้โห แลกออกไหมกินครับกินอะไรนั่นเอา
ทรมานเหงื่อ ทรมานเหงื่อตกครับตก
อัพ ตกครับดอกนี้ตกครับ
ตกสอง
ตกสองตกสองว่ะชิวชิ
อ่าเอ้
วๆเอ
ย
อ
เอ้
เอ้ย
ยตีลังกา
มาเอ็มคาราเบลครับชิวๆครับเอ้ยเก็บหมากันมึงมา
โอ้เดี๋ยวตีลังกาสิ
แล้วอยู่ใส่อีหยังใส่นี่
อืมอืมดี
เอาจะหยังไปหยังเอามั่วกันเอาเขากินเลย เขาแท้
ไปเบิ่งท่านไงเอา
ยังไม่เดินแห้งเลยเหรอเห็นว่ามันกระเด็นกระดอนไปหมองใหม่
งงบ่ เบิ่งท่านอยู่บ่
เอาเอาเอาต่อเนื่องต่อเนื่องเลย
อ่ะ
เออไปเอามาไปเอาดินมา
จัน กิน กายเอาเขาฮอดสามหมื่นบาทเนี่ยเอาไปมา
เอ
โอ้
อ
ฮอดสามหมื่นรอบนี้
อ้าว
เออปั๊บเรียบร้อ้
เอ ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย
ย